สวัสดีครับ ตัวนี้ก็เป็นบอร์ดที่ส่งมาจากทางบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดของหม้อหุงข้าวดิจิตอลนะครับ เป็นบอร์ดจ่ายไฟ ถ้าจะเขาบอกว่าไฟมันไม่เข้านะครับ ถ้ามองเผินๆก็คือมันมีรอยไหม้ แต่ resistor หรือตัว R เนี่ย แค่นี้ไม่ขาดหรอกนะครับ ดำกว่านี้ยังไม่ขาดเลย มันแค่ร้อนนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าสาเหตุที่ resistor มันร้อนอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะซีเนอร์นะครับ resistor มันต่ออนุกรมกับซีเนอร์ไดโอดนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือต่อเข้ากับ optocouple ตัวนี้ รีเลย์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวตัดต่อไฟไปเข้าหม้อหุงข้าวนะ ไปเข้าฮีเตอร์นะ ฟิวส์นี้ไม่ขาดนะครับ อันนี้ไดโอด4ตัวนี้ rectify ไฟ AC นะครับ แล้วก็ capacitor 2ตัวกรองกระแสนะครับ เอามาสวิตช์ที่ AC ผ่านหม้อแปลง ก็ออกมาก็ผ่านไดโอดแปลงมาเป็น DC ก็จ่ายไปเลี้ยงบอร์ดนะครับ ส่วนนี้ก็จะไปเลี้ยงบอร์ด แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอามาเลี้ยงที่ขดลวดของรีเลย์นะครับรีเลย์ส่วนใหญ่ตัวนี้มันจะใช้4ขานะครับ ที่เห็นในหม้อหุงข้าวมันจะใช้4ขานะครับ 1 2 3 4 ถ้ามี5ขาเราก็ตัดขาหนึ่งออกให้มันลงให้ได้ก็โอเคแล้วนะครับ 2ขาตัวนี้นะครับ ขอบเนี่ยมันจะเป็นขดลวดนะตรงนี้มันจะเป็น NO นะครับ คือระหว่างขานี้กับขานี้มันจะเป็นสวิตช์มันจะเป็น NO ถ้าไฟฟ้าอะไรผ่านขดลวดปุ๊บมันก็จะต่อปุ๊บเข้ามา มันก็จะต่อไฟก็จะผ่านออกมานี้ได้นะครับ ก็คือตรงนี้คือเส้น neutral ใช่ไหมนี่นะครับเข้าขาตรงนี้ ถ้ารีเลย์ทำงานมันก็จะต่อออกมาตรงนี้ ก็วิ่งไปเข้าที่หม้อหุงข้าวนะ ตรงฮีเตอร์ก็จะร้อนขึ้นมานะครับ ประเด็นคือไฟมันไม่เข้านะท่านบอกว่าไฟไม่เข้านะครับ เราก็เอาไฟ AC เข้า neutral กับไลน์ตรงนี้นะครับ แล้วก็วัดดูว่าไฟมันออกมาไหม นี่นะครับก็ neutral ก็หนีบตรงนี้เลย ส่วนไลน์ผมก็จะหนีบเข้าที่ตรงปลายสายนี้เลยนะแล้วกันนะครับ ก็อย่าไปจับมันแล้วกัน ก็เวลาทำงานก็อย่าให้เด็กๆลูกหลานมาเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กนะครับ เสร็จแล้วก็วัดไฟที่วัดทางออกเลยแล้วกันนะครับ วัดทางออกก็คือวัดที่ capacitor นะ capacitor ก็ดูคู่บวกคู่ลบนะครับ บวกลบ ตรงนี้นะครับเราก็ตั้งไฟฟ้า AC ตั้ง DC เลยนะครับมันประมาณไม่เกิน20โวลต์นะครับเพราะว่ารีเลย์มัน12โวลต์ส่วนไฟที่มาเลี้ยงบอร์ดตรงนี้ก็ตรงนี้นะครับ5โวลต์เท่านั้นเองนะเบื้องต้นก็จะวัดไฟ บวกลบที่ capacitor นะครับ ตรงนี้เลยนะครับเนี่ยลองดูเลยนะวัดคร่อมที่บวกลบ แล้วข้อดีของดิจิตอลก็คือ วัดผิดขั้วมันก็ขึ้นค่านะครับ มันไม่ทำให้มิเตอร์พังนะ เราวัดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เอาเบรกเกอร์ขึ้น นะ ไฟไม่จ่ายนะครับ ปึ๊บ ไม่จ่ายนะ ไม่จ่ายทำไงไม่จ่ายแล้วก็มาดูว่า อ้าว300 โวลต์ที่ capacitor ฝั่งทางเข้ามีหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ300 โวลต์แล้วก็วัด ที่ขั้วบวกลบของ C เลยเหมือนกันแหละนะครับ บวกลบ เดี๋ยวผมจะไม่วัดไฟแล้วกันนะครับ คือมันเล็กบางทีผมก็เสียวเหมือนกันนะอยู่คนเดียว ก็ จะวัดความต้านทานแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็ขอวัด ที่ C ดูก่อนว่ามันมีไฟค้างหรือไม่นะไม่มีนะครับ C ไม่มีไฟค้างนะ ไหนๆก็ใช้มิเตอร์ดิจิตอลแล้วมิเตอร์ดิจิตอลตัวนี้บางทีก็ ต้องเข้าใจมันด้วยนะครับคือมันดีคือมันวัด capacitor แล้วก็วัด โวลต์วัดอะไรเนี่ยวัดผิดก็ไม่เป็นไรนะครับแต่เวลาเราวัดความต้านทานในแผ่นปริ้นเนี่ยมันออกจะรวนทำให้เราสับสนได้นะหลายครั้งแล้วผมทำต้องเปลี่ยนไปใช้มิเตอร์เข็มนะ อันนี้เป็น DC แล้วนะครับ คือหลังไดโอด4ตัวเนี่ยมันจะเป็น DC ผ่าน R ปุ๊บผ่าน R มาปุ๊บก็เข้ามาที่ capacitor นะ อันนี้ก็มา ผ่าน L ผ่าน L ปุ๊บก็เข้ามาที่ capacitor อีกตัวหนึ่ง ไฟ DC ผ่าน R มาประจุผ่าน L มาประจุแล้วก็ส่งเข้ามาที่ขดลวด หม้อแปลงตัวนี้นะครับเข้าขดลวดก็ผ่านออกมาปุ๊บเข้าขา IC นะสองขานี้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ IC ก็จะสวิตช์นะสวิตช์ปุ๊บขดลวดก็จะเกิดการเหนี่ยวนำสนามแม่เหล็กแล้วก็วัดดูขดลวดว่ามันขาดหรือเปล่านะครับขดลวดมันต้องขึ้นประมาณ0โอห์มเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ 0.2 เดี๋ยวเราวัดตรงนี้ดูใหม่นะครับ 2.2 โอห์มขดทางออกนี้ก็ มีอยู่ชุดเดียวนะครับเราก็วัดดูว่าขาดไหม อันนี้ขึ้น0นะเราเช็คดูไดโอดดู ไดโอดต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ ตัวดำๆนี่นะครับ ดำๆนี่นะ เนี่ยเวลาวัด bias ตรงมัน ดูนะครับ อันนี้คือวัด bias ตรง bias ตรงมันต้องขึ้นประมาณ10อ่ะอันนี้มันขึ้น น้อยนะครับแล้วขึ้นมาประมาณเลข10ขึ้นมานี่ต่ำนะต่ำหมายถึงต่ำมันคือโอห์มสูงพอ bias กลับก็ ขึ้นอ่ะไดโอดเสียนะครับ ลองถอดไดโอดออกมาดูนะ ก็ต้องถอดออกมาแล้วก็วัดดูอีกรอบนึงนะครับ เพื่อป้องกัน ข้อผิดพลาดนะครับ คือให้มันชัวร์ที่สุดอะ ไดโอดมีขา A ขา K นะครับ สัญลักษณ์มีลูกศรนะ ก็เวลาถอดก็ดูว่ามันหันยังไง สำหรับคนที่ ยังไม่มีความรู้นะครับ หรือว่ายังไม่เคยทำอ่ะ จับยังไงก็ไว้อย่างนั้นนะครับ ถอดออกมาวัดข้างนอก พอมาวัดข้างนอกแล้ว มันเหมือนจะได้นะครับ อันนี้คือปัญหาอย่างหนึ่งนะ อ้าว ไม่ใช่มันดีเหรอเนี่ย วัดในแผ่นปิ้นมันเสีย ถอดออกมาวัดข้างนอกแล้วเหมือนจะดี มันหลอกเรา ใช้งานได้นะครับวัดข้างนอกเราใช้งานได้ วัดในแผ่นปิ้นแล้วเสียนะ ส่วน L ตัวนี้ น้ำตาลดำน้ำตาลหรือ100ไมโครเฮนรี่นะครับ100ไมโครเฮนรี่แล้วก็เอามิเตอร์วัด มันจะขึ้นประมาณ0นะครับ อันนี้วัดได้ขึ้นประมาณ0เพราะฉะนั้นถ้าผ่านไดโอดมาปุ๊บเข้าผ่าน L เข้ามาที่ capacitor นะครับ มันจะต้องมีไฟสินะ เป็นบอร์ดหม้อหุงข้าวนะครับบางทีเขาอาจจะเคลือบสารอะไรที่มันเป็นฉนวนไว้ อย่างน้อยก็ช่วย safety นะครับ นี่นะเราก็วัด capacitor ดู ส่วน Zener diode วัดคร่าวๆก็ได้นะครับ Zener diode วัดแบบนี้ขึ้นประมาณ0อันนี้คือเราวัด bias กลับนะครับ อันคือสายสีดำแตะขาคาโทด สีแดงแตะขาแอโนดเงี้ย มันเป็นการแบกกลับแล้วมันขึ้นศูนย์นะ แล้วก็สลับสายมิเตอร์ วัดอีกทีหนึ่งก็ขึ้นศูนย์น่าจะช็อตนะครับ ดูอีกตัวหนึ่งดิ อีกตัวหนึ่งอันนี้ bias ตรงขึ้นประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ 8 โอห์ม พอสลับ bias กลับ มันจะต้องไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นนิดเดียว ไม่ขึ้นหรือขึ้นน้อยนะครับ โอเคนะ แล้วตัวนี้ไปนะ ZD2 ส่วน R ตัวเนี้ย ที่มันร้อนเพราะว่า Zener diode มันช็อตนะครับ แต่ไอตัวเนี้ยวัดในปินตะเกียมันเสียวัดแล้วเสียนะ แต่พอถอดออกมาวัดแล้วดี <laughs> เพราะนั้นอย่าให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หลอกเราได้นะครับ อย่าไปเชื่อมันนะ อย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อมันง่ายๆ วัดแล้วถอดมาวัดอีกทีหนึ่ง ถ้าดีต้องขึ้นทีไม่ขึ้นทีนะครับ จะให้ดีที่สุดคือตั้ง 10K แล้วก็วัดนะครับ ขึ้นที ไม่ขึ้น อย่างเงี้ยโอเคนะครับ สรุปอะไรเสียเนี่ย ยังไม่สรุปนะครับ สรุปก็คือ เมื่องานเสร็จ เมื่อปิดงานนะครับ นี่เราก็จะถอดตัว Zener diode นะครับ จริงๆแล้วพวกคือไดโอดจะเป็น Zener diode หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นไดโอดธรรมดาหรือ Zener diode ก็แล้วแต่นะ ขามันจะมีอยู่ 2 ขาก็คือขา A กับขา K นะ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะ สัญลักษณ์เขาบอกอยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปกลัว ที่สำคัญคือให้เรารู้ว่า สัญลักษณ์ด้านไหนคือขา A สัญลักษณ์ด้านไหนคือขา K นะ เมื่อถอดตัว Zener diode ออกมาปุ๊บ ตัวมันเองก็มีสัญลักษณ์บอก ว่าฝั่งไหนคือขา A ฝั่งไหนคือขา K นะขอเพียงเรารู้แค่นั้นเอง เห็นนะครับ ตัวจริงเขาก็จะมีด้านที่เป็นดำๆอย่างเงี้ยนะ บางที่คลิปหนีบอยู่เนี่ยคือขา K อีกด้านคือขา A นะ ถ้าเราอยากรู้ว่า Zener diode ตัวนี้มันมีกี่โวลต์นะ เราก็ดูที่เบอร์มันนะครับ ก็เขียนว่า C9V1 นะครับ C9V1 นะ ก็คือ แบบนี้นะครับ เขาเขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษไว้ที่ตัวไดโอดนี่แหละในตัว Zener diode C9V1 อันนี้ก็คือมันบอกโวลต์เราอะ 9.1 โวลต์นะ ครึ่งวัตต์นะครับ Zener diode ครึ่งวัตต์ 9.1 โวลต์แล้วก็หา Zener diode 9.1 โวลต์มาใส่ จะเบอร์อะไรก็ได้นะขอให้เป็น 9.1 โวลต์ครึ่งวัตต์นะครับ ส่วนไดโอดตัวนี้ก็เอาใส่คืนไว้ก่อนเดี๋ยวจะลืมนะ เดี๋ยวทำไปทำไปลืม โดนมือโดนแขนหล่นหาย คราวนี้ก็ปวดหัวสิ <laughs> เพราะนั้นใส่คืนไว้ก่อนเลย จากนั้นเราก็ไปหา Zener 9.1 โวลต์มา อันนี้นะครับผมเปลี่ยนไอ Zener diode 9.1 โวลต์นะตัวนี้เดียวเนาะ นี่นะครับแล้วก็ คราวนี้จะทำยังไง เพื่อให้เห็นแสงไฟนะครับก็เอาหลอด 12 โวลต์ต่อคอมนะครับ ไฟมันน่าจะออกมาประมาณ 14-15 โวลต์นะก็จะให้เห็นนะครับว่าพอบอร์ดมันทำงานแล้วมันเป็นยังไงนะ จริงๆเราใช้หลอดอันนี้เยอะเกินไปเนาะ หลอดนี้นะครับหลอดโหลดตั้ง200วัตต์อันนี้มันวัตต์น้อยนะจริงๆใช้สัก40วัตต์ก็ได้นะ เอางี้ได้ผมใช้40วัตต์ใช้60วัตต์นะครับก็ เอานี่ได้นะตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่ออนุกรมเข้าไปเลยนะครับสายข้างหนึ่งก็ หนีบกับเส้น AC อีกเส้นหนึ่งอีกด้านหนึ่งก็หนีบเข้ากับขั้วนะครับ ไป AC นะตรงนิวตันนะ แล้วก็อันนี้เราก็เสียบกับไฟ พวกนี้ก็ได้นะ น่าจะได้เยอะมั้งนะอนุกรมกัน ลองดูนะครับ ดูว่าหลอดมันติดหรือเปล่านะถ้าหลอดติดก็คือเครื่องทำงานนะ หนึ่งคลิกอันนี้ผมวัดไฟ300โวลต์นะครับ ขึ้นมาที่300เนาะ300โวลต์มี หลังจากนั้นก็มาวัดไฟทางออกดูว่า เครื่องไม่ทำงานนะ ไฟไม่จ่ายออกมาเลย300โวลต์เข้า แต่ไฟไม่จ่ายก็ switching นี่แหละนะครับ เมื่อกี้เราเช็คด้านนี้ Zener มันช็อต เราแก้ Zener เปลี่ยน Zener ไปแล้วก็ยังไม่จ่ายออกมานะครับ ตัวนี้เป็น AC Opto นะครับ Opto Couple มันก็จะมี mark ก็จะเป็นขา1ขา2 1 2 เวลาเราวัดคูณ1มันจะต้องขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้ง ไม่ขึ้นเลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่จะเอามาเปลี่ยน ขา1ขา2นะครับ ขึ้นสลับ ไม่ขึ้นนะ Opto ก็เสียนะครับ ไม่รู้จะเสียเยอะขึ้นกว่านี้หรือเปล่าเยอะมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องเปลี่ยนดูนะ มันมี mark นะครับอย่าใส่ผิดนะ เอาแว่นขยายส่องดูให้มั่นใจแน่ใจนะครับ ต้องใส่ถูกขานะครับ ขา1ขา2อยู่ด้านนี้แล้วก็ ก่อนที่จะไปกินเราก็วัดดูก็ได้นะครับ มันจะขึ้น1ครั้งนะ สลับสายสีดำสีแดงครั้งนี้มันอาจจะขึ้นแต่ขึ้นน้อยหรือไม่ขึ้นนะครับ ที่มันขึ้นว่ามีในแผ่นปริ้นนะ จากนั้นก็บัดกรีนะครับ บัดกรีเข้าไป4ชึงนะ ชึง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  ก็คราวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มันจะมีอะไรเสียอีกหรือเปล่า เพราะหม้อหุงข้าวอย่าลืมว่าเวลาเขาใช้งานเขาเสียบแช่ไว้เลยนะครับ เวลาหุงบางคนก็ไม่ถอดเลยนะ เสียบ standby ไว้ตลอด24เลย เพราะนั้นเครื่องวงจรเนี่ยจะทำงานตลอด คอมดูว่าไฟจ่ายออกมาหรือยังนะครับ เสียบปั๊บปุ๊บเสียบปลั๊กถ้าเกิดไฟมันแดงก็คือไฟมันจ่ายออกมา <coughs> ถ้าหลอดแดงนะครับ เสียบเลยนะ บีเกอร์ขึ้นปุ๊บ เงียบ <laughs> โอ้อะไรมันจะเสียขนาดนี้เนี่ย นี่นะครับพอเราถอดออกมาวัดนะครับ ถอดไดโอดออกมาวัด ปรากฏว่าไม่ขึ้นเลยนะ ไม่ขึ้นเลยทั้งสองด้านนะครับตั้ง10 กิโลแล้วก็ยังไม่ขึ้น แบบนี้ก็คือขาดเลยนะครับ ไดโอดตัวนี้ขาดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นไดโอดที่ผมเปลี่ยนเข้าไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเข้าไปเรียบร้อย เอาเบอร์แทนได้นะครับเราก็ดูแอมป์ดูความถี่ที่ตัวไดโอดตอบสนองได้นะ ดูความถี่ดูโวลต์ดูแอมป์นะ ครั้งแรกผมจะวัดพันดูนะครับ ตอนนี้คือเครื่องมันทำงานแล้วนะ วัดพันก็คือตามนี้นะครับตั้งที่1,000 โวลต์ 1,000 โวลต์ AC แล้วก็ย้ายแดงขึ้นมานี้ <coughs> ก็ระวังหน่อยนะครับมันเป็นไฟ300โวลต์ สายสีดำหรือสายลบเราก็วัดที่ขั้วลบของ C นะครับ วัดที่ลบของ C จากนั้น บวกเนี่ยผมวัดที่ขาของ IC นะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาประมาณ400 โวลต์ peak to peak นะครับ400กว่าโวลต์แหละนะครับเลข4กว่าๆนะ อันนี้เรา มาวัดไฟ DC นะครับคราวนี้ดูว่าไฟ DC ตรงนี้มันได้เท่าไหร่นะ ก็ วัดฝั่งไฟออกหรือ secondary นะครับ วัดหลังไดโอดแล้วไดโอดที่เราเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาที่เกือบ10โวลต์ ตั้ง50โวลต์ก็ขึ้นมาเกือบ10โวลต์นะ ไฟออกแล้วนะครับ จากนั้นก็ผมใช้หลอด12โวลต์นะครับหลอดมอเตอร์ไซค์นะหลอดรถจักรยานยนต์ คอมที่ 4 นะครับ ไฟจ่ายออกมานะครับ ระบบไฟจ่ายได้แล้วก็คือ switching นี่ทำงานได้แล้วเนี่ย ตอนแรกผมก็เกือบหลงทางนะครับ เพราะว่าไดโอดตัวนี้มันวัดแล้วมันแปลกๆนะบางครั้งวัดดีบางครั้งวัดไม่ดีวัดไปวัดมาวัดไม่ขึ้นเลย สุดท้ายก็คือไดโอดมันขาดนะครับ มันแปลกแปลกตรงไหนก็คือบางทีมันวัดขึ้นบางทีมันวัดไม่ขึ้น นี่นะ วัดไปวัดมาไม่ขึ้นเลยนะครับก็คือขาดไปแล้ว คือใช้มิเตอร์วัดเฉยๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น Zener diode ตัวที่มันช็อตนะครับ Zener diode 9.1 โวลต์ ช็อต ส่วน optocouple นะครับเสีย3ตัวนะครับ optocouple เนี่ยปกติแล้ว ผมตั้ง 10K ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ 10K ขา1ขา2เนี่ยมันจะวัดขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งนะครับ มันไม่ขึ้นเลยนะ คือเราสลับสาย2ขาน่ะ ไม่ขึ้นเลยส่วน ด้านขา3กับขา4เนี่ยมันจะขึ้นครั้งไม่ขึ้นครั้งเช่นกันอันนี้ขึ้นใช่ไหมครับ สลับเนี่ยไม่ขึ้นนะ ขึ้นสลับปุ๊บ ไม่ขึ้นนะครับ ก็สรุปว่าไอ้เครื่องนี้นะครับ บอร์ดตัวนี้ นะ ส่งมาจากทางบ้านนะครับไม่ซ่อมนะ เสีย3จุดนะครับ เสีย3ตัว3ตัวก็คือ Zener diode R เนี่ยร้อนแต่ไม่ขาดนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนให้นะ ที่ไม่เปลี่ยนเพราะว่าสภาพบางตัวมันแย่กว่านี้มันก็ไม่ขาดนะครับถ้าค่า resistor มันได้นะ 330 โอห์มนะครับตัวนี้นะ ไดโอดด้านหรือไดโอดขาดนะครับแล้วก็IC Opto นะ ตัวนี้ไฟออกมาได้แล้ววัดไฟ 5 โวลต์ก็ได้นะครับ 5 โวลต์ที่ไปเลี้ยงบอร์ดเนี่ยนะ สรุปว่าตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำเร็จเสร็จสิ้น ขอบคุณที่รับชมนะครับ